ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของจังหวัดกำแพงเพชร นายสันติชัยยาผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนายสะอาดทุกทิวาหัวหน้ากลุ่มถ่ายทอดวิทยาการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี และนางสาวกัญจนาตรีหนู หัวหน้ากลุ่มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์ ได้ร่วมแถลงข่าวถึงบทบาทหน้าที่ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว โดยเฉพาะการพัฒนาข้าวทั้งระบบของจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีพื้นที่รับผิดชอบรวมไปถึงจังหวัดตาก หลังจากนั้นได้พาเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบัวทอง อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร โดยนายสันติชัยยากล่าวว่าต้องการพัฒนาการผลิตข้าวให้ชาวนาอย่างยั่งยืน โดยจะกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้แก่ชาวนา ให้ได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีที่สุด ในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชร มีศูนย์ข้าวชุมชนจำนวน หกสิบเจ็ด ศูนย์ และจังหวัดตาก สิบหก ศูนย์ ด้านของนายธีรพงษ์สารนอกประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบัวทอง กล่าวว่าศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบัวทอง เป็นการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อยู่ภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน มีสมาชิกกลุ่ม ยี่สิบ ราย พื้นที่ทำกินกว่าพันไร่ เน้นการผลิตพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ภายใต้ตราดอกบัวสีทอง มีพันธุ์ข้าวกขแปดสิบห้าและกขเจ็ดสิบเก้าเป็นหลัก เพราะจะต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และโรคไหม้ ทนต่อสภาพอากาศเย็น รวงใหญ่ น้ำหนักดี ลำต้นแข็ง ให้ผลผลิตดี เฉลี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ถังต่อไร่ เมล็ดยาวเรียว ท้องไข่น้อย คุณภาพการสีดี สามารถสีเป็นข้าวสารได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลักษณะเด่นคุณภาพข้าวสุกจะนิ่ม ปัจจุบันการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์แทบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของกลุ่มสมาชิกทั้งนี้จะได้มีการวางแผนร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดกำแพงเพชรในการพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพต้นแบบต่อไป